คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ
ทำไมนัทถึงเป็นณัฏฐ์หมอใจ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก 5-6 ปีก่อน ในระหว่างที่นัทขับรถกำลังจะไปวัด อยู่ๆนัทก็คุยกับคู่ชีวิตนัทอะค่ะ ว่านัทอยากทำช่อง YouTube นัทอยากทำเพจที่พูดถึงคนที่เป็นโรคซึมเศร้า อยากให้เขาได้มีความสุขขึ้นมาได้ เพราะว่าคู่ชีวิตนัทเป็นซึมเศร้าแบบไม่รู้ตัว แล้วก็เป็นมานานมาก เป็นมานานมากๆเป็น10ปี เป็นตั้งแต่ยังไม่มีโรคซึมเศร้ายังไม่แพร่หลายอ่ะ จนกระทั่งเริ่มมีการพูดถึงเรื่องโรคนี้ขึ้นมา แล้วนัทก็สังเกต นัทก็เลยให้ทำแบบทดสอบ แล้วก็ให้ไปพบคุณหมอ ก็เป็นจริงๆ แต่ก่อนที่จะไปพบคุณหมออะค่ะ ก็มีการคุยหรือมีการอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นจริงๆ เป็นทุกอย่างค่ะ ยกเว้นลงมือฆ่าตัวตาย เป็นถึงขนาดว่าไม่อยากอยู่ละ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราก็มีการคุยกัน แล้วก็สุดท้ายเนี่ย ด้วยความที่โชคดีว่า นัทเป็นคนที่ชอบ อย่าบอกว่า จะบอกว่าเขาชอบเข้าวัดไหม เป็นคนที่มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ใช้คำว่าอย่างนี้แล้วกัน แล้วก็พิสูจน์ ไม่ใช่กราบไหว้พระเฉยๆ แต่พิสูจน์ในการลงมือทำจริงๆ ฉะนั้นเนี่ย กำลังใจของนัทอะ มันก็จะค่อนข้างที่จะแข็งแรงในระดับหนึ่ง ก็เลยคุยกันค่ะว่าจะลองใช้ธรรมชาติบำบัดดูไหม มันก็เลยเป็นที่มาของณัฏฐ์หมอใจนี่แหละค่ะ ก็คือเกิดจากความรักที่เราอยากให้คนที่เรารักเขาหายจากโรคซึมเศร้า นัทก็ใช้ธรรมชาติ การเข้าใจชีวิต แล้วก็ธรรมะ แล้วก็สิ่งที่เรามี ค่อยๆบำบัดเขา ค่อยๆเดินไปด้วยกัน ปัจจุบันดีขึ้นมากๆค่ะ แล้วก็เป็นคนที่พัฒนาตัวเองละ จากที่แต่ก่อนเนี่ยเป็นเหยื่อมาโดยตลอด จริงๆโรคซึมเศร้ามันเกิดได้หลายๆอย่าง โดยเฉพาะการเลี้ยงดูในครอบครัว 2 สภาวะแวดล้อมที่เราเป็น 3 เกิดจากตัวเราเอง เกิดจากตัวเราเอง เกิดจากอะไร เกิดจากการเลี้ยงดูเราไม่ต้องพูดถึงเนาะ ก็เกิดจากสิ่งที่พ่อแม่อยากให้เราเป็นแบบไหน เราดูเขาแล้วเราก็ดูเขาเป็นตัวอย่าง เราไม่อยากเป็นแบบเขาหรอก แต่เรามีเขาเป็นตัวอย่างแบบนั้นโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ ทุกคนสมองของเรามันคือ simulator อย่างหนึ่ง สมองของเราไม่ได้จดจำเป็นตัวอักษร แต่สมองของเราจดจำเป็นเรื่องราวเป็นภาพ เวลาที่เขาประมวลผลออกมา เขาจะประมวลผลเป็นภาพ simulator ก่อนที่เราจะกระทำสิ่งนั้น สมองจะประมวลเป็นภาพเสมือนจริง หลังจากนั้นเขาจะส่งไปถึงระบบประสาทต่างๆ ให้มีการเคลื่อนไหวและทำสิ่งนั้น นี่คือร่างกายเป็นแบบนี้ ไม่เกี่ยวกับจิตนะ แยกจากกัน พอหลังจากนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่มีสภาวะใจที่ตามทัน เราก็จะทำตามสภาวะที่สมองมันสั่งไปที่ระบบประสาท ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ เมื่อเราไม่พอใจ เราก็จะโกรธ ถ้าเราเก็บความโกรธเอาไว้ มันจะกดเอาไว้ มันก็จะทำให้เรานั้นโทษตัวเอง มันเป็นแบบนั้น มันเป็นธรรมชาติของมันแบบนั้น ฉะนั้นการที่เรามีใจที่อ่อนแอ ไม่ได้เกิดจาก เราไม่ว่าเราไม่ดีนะ ไม่ใช่ นี่คือธรรมชาติ ธรรมชาติของร่างกายเราเป็นแบบนี้ หน้าที่ของเราก็คือเราเพียงแค่รู้ทันว่าวันนี้เรารู้สึกอย่างไร ความรู้สึกของเราที่เกิดขึ้น มันจะส่งไปที่สมองค่ะ ถูกต้องไหม แต่แล้วต้นเหตุของมันน่ะ มันเกิดจากอะไร มันเกิดจากความคิด มันเกิดจากความรู้สึก มันเกิดจากการที่เรานั้นใช้ชีวิต มันเกิดจากความคิด คนที่เป็นโรคซึมเศร้า ส่วนใหญ่แล้วจะรักตัวเองมากเกินไป น่าจะพูดกับนักเรียนและลูกค้าที่เข้ามารับคำปรึกษากับนัทเสมอว่า จริงๆแล้วเราอาจจะไม่ได้ใช้ชีวิตของเราอยู่ก็ได้นะ ทำไมนัทถึงบอกว่าสิ่งเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้น และไม่ได้หมายความว่าทุกคนเป็นโรคซึมเศร้า ไม่ใช่นะคะ เรามีสภาวะทางใจได้ทุกคน เพียงแต่จะมากจะน้อย อันนี้มันเป็นอีกเรื่องนึง และนี่คือที่มาของณัฏฐ์หมอใจค่ะ แล้วสิ่งที่มันพิเศษกว่านั้นคือการที่เราเข้าใจคน การที่เราเข้าใจธรรมชาติ แต่ณัฐไม่ได้อยากนำสิ่งที่ณัฐมีเอาออกมาใช้ในแบบที่ดูแล้วงมงาย บางครั้งณัฐก็ใช้เครื่องมือให้ดูเหมือนมีอะไรเป็นสื่อกลางที่ทำให้ทุกคนเห็นไปพร้อมๆกัน ณัฐก็เลยใช้ไพ่บ้าง ใช้ศาสตร์ของโหราศาสตร์บ้างเข้ามาช่วยตรงนี้ ซึ่งเป็นการขยายแล้วเจาะลึกเข้าไปอีกทีหนึ่ง ก็ได้ผลเป็นอย่างดีค่ะ แต่โดยส่วนใหญ่แล้ว แต่ละคนจะมีเหตุที่ทำให้เป็นเรื่องของใจ การซึมเศร้าเวลาที่มันดี มันจะดี มันจะดี คือมันจะดีสุด เวลามันดิ่ง มันดิ่ง มันดิ่งยาว มันดิ่งจะดิ่งลึก หน้าที่ของเราแค่ประคองใจเท่านั้น พี่นุ้ยไม่ต้องโทษตัวเองนะ ว่าทำไมฉันเป็นแบบนี้อีกแล้ว ไม่เป็นไรเลยค่ะ ไม่เป็นไรเลย มันเป็นธรรมชาติของมัน หน้าที่ของเราก็แค่รู้ว่า เฮ้ย ตอนนี้เรากำลังเป็นนะ อย่าให้มันไหลออกมาได้ไหม อย่าให้ถึงขนาดต้องนอนปิดไฟอยู่ในห้องคนเดียวแล้วเก็บตัวได้ไหม พยายามใช้ร่างกายเราเยอะๆ ออกกำลังกายบ้าง พยายามนั่งสมาธิสวดมนต์มากๆ ทำไมน่าถึงให้นั่งสมาธิสวดมนต์ อย่างน้อยให้จิตมันโฟกัสกับอะไรบางอย่างที่เป็นกุศล สิ่งนี้จะช่วยเป็นแรงผลักดันที่จะทำให้สภาวะจิตของเราเกาะในความดีได้ แม้เพียงเสี้ยวเล็กน้อยก็ตาม กุศลเกิด อุทิศบุญเมื่อไหร่ให้เจ้ากรรมนายเวร มันก็จะทำให้เรามีกำลังมากขึ้น ให้อุทิศบุญให้พรหมเทวดาที่ดูแลรักษาเราค่ะ สุดท้าย เราก็แค่ไม่ต้องไปโทษมันได้ไหมอะ เราก็แค่อยู่กับตัวเราได้ไหม ฉันดีที่สุดละ วันนี้ถ้าฉันจะอ่อนแอก็ไม่เป็นอะไรนะ มันเป็นเวลาที่เราจะได้รักษาใจของเรา เราก็แค่ค่อยๆทิ้งขยะมันออกค่ะ ช่างมันในบางเรื่อง ไม่เป็นไรนะคะ เราเหนื่อยก็นอน หน้าที่ของเราก็แค่ค่อยๆเดินต่อ ไม่มีใครช่วยใครได้ค่ะ หน้าที่ของเราคือเราจะต้อง รู้ทันความรู้สึกตัวเอง ค่อยๆปล่อยความรู้สึกของตัวเอง ให้ได้เรียนรู้ว่าเราก็ทุกข์เป็น เราก็เจ็บเป็น เราก็มีความสุขได้ เราก็ใช้ชีวิตได้ การใช้ชีวิตให้มีความสุขไม่ใช่เรื่องยาก ในขณะเดียวกันการใช้ชีวิตให้มีความสุขก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะเรามักเอาความสุขเอาไปแขวนกับคนรอบตัว และการวัดคุณค่า การให้คะแนนจากคนรอบข้าง จริงไหม ฉะนั้นวันนี้เราก็แค่ใช้ชีวิตมันไปค่ะ เหนื่อยก็พัก อะไรที่ทำแล้วเรามีความสุขเราก็แค่ทำ ดีไหม ค่อยๆประคอง ค่อยๆเดิน ค่อยๆก้าวไปค่ะ สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้ เกิดการเรียนรู้ คำว่าปล่อยวาง ใครๆก็พูดได้ง่าย วิธีมันมีค่ะ แต่อย่างหนึ่งคือเราต้องเข้าใจความรู้สึกตัวเองก่อน เคลียร์โยไมที่นัดให้ทำอะค่ะ นัดมีเครื่องมือที่ เป็นเสมือนผู้ช่วยให้นักเรียนได้ใช้ เพื่อค่อยๆรู้จักตัวเอง แต่เราไม่ได้โทษตัวเอง เราแค่รู้ รู้ว่าเรารู้สึกอะไร ก็แค่ยอมรับ ว่าเรารู้สึก ปัญหาบางปัญหาเราก็แก้มันไม่ได้ค่ะ ปัญหาบางปัญหาตอนนี้แก้ไปก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร เพราะว่ามันยังทำไม่ได้ ปัญหาบางปัญหาต้องแก้ตอนนี้ เราก็แค่ดูว่า ถ้าเราคิดตอนนี้ก็ยังทำไม่ได้ ก็แค่วางมันก่อนได้ไหม เราจะเป็นคนที่ใช้ชีวิตในแบบที่ไม่เหมือนคนอื่น การเยียวยาตัวเองเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะคะ หน้าที่ของเรานอกจากใช้ชีวิตแล้ว เราก็ต้องกลับมาเยียวยาตัวเอง แค่เรา รับฟังความรู้สึกของตัวเอง แค่นี้ค่ะ เราเริ่มจากนี้ก่อน ไม่ต้องตัดสินได้ไหม เพราะเราจะเคยชินกับการตัดสินและเปรียบเทียบ คนแต่ละคน มีเรื่องราวที่ผ่านมาไม่เหมือนกัน การตัดสินใจคำพูดการกระทำจึงไม่เหมือนกัน ฉะนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องที่จะง่ายเลย ที่เราจะตัดสินใจเหมือนกับคนที่เราอยากให้เขาเข้าใจเรา
คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ